สวัสดีครับนักเรียน กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับนะอ่าในวิชาเขียนแบบเบื้องต้นนะครับ อ่ะวันนี้นะครับเห็น ตัวอย่างงานละนะครับก็พอจะเดาออกว่าเราจะเรียนเกี่ยวกับอะไรกันนะครับ วันนี้นะครับครูจะสอนนักเรียนเขียน รูปนี้ครับ ไม่ใช่วงกลมนะครับแต่เป็นวงรีนะครับนะอ่านะครับนะ วงรีคืออะไรนะครับวงรีก็คือ จะบอกว่ายังไงดีวงรีก็คือ อ่า ส่วนโค้งของวงกลมนะครับสิ่งที่เกิดจากส่วนโค้งของวงกลมเนี่ยนะครับนะอ่ามันจะมีรัศมีของวงกลมอยู่สองรัศมีนะครับก็คือรัศมียาวกับรัศมีสั้นเนี่ยนะครับมาประกอบกัน แต่มันด้านละสองอันนะครับใช้ยาวสองอันนะครับนะแล้วก็สั้นสองอันนะครับรวมกันเป็นวงรีนะครับนะอ่ะแล้ววงรีมันใช้ทำอะไรล่ะ นักเรียนครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ชิมลางเขียนภาพสามมิติไปแล้วเนาะนะครับภาพสามมิติกล่องนะครับนะ นักเรียนจำได้ไหมพอเราเขียนสามมิติกล่องเนี่ยนะครับจากสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็จะกลายเป็น สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนึกออกไหมครับอ่าดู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 ซากอารยธรรมบนนี้อยู่หน่อยนะครับนะนักเรียนจะเห็นภาพล่างคร่าวๆนะครับสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับเนี่ยที่ล้อมรอบเจ้าวงกลมอยู่อ่ะครูเติมให้ก็ได้นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมเนาะนะครับนักเรียนเห็นสี่เหลี่ยมเส้นล่างนะครับเส้นล่างที่รอบวงกลมนี้อยู่แต่พอมันเป็นเหมือนจะเป็นอ่าสามมิติเนี่ยเจ้าสี่เหลี่ยมตรงนี้สี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้มันจะกลายเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตัวนี้ นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน หมายความว่าอะไรครับหมายความว่า เจ้าวงกลมเนี่ยนะครับเวลาเรามองจากแปลนลงมาเนี่ยนะครับมองจากแปลนมันจะเป็นวงกลมสองมิติถูกไหมครับถ้าเป็นสามมิติเมื่อไหร่มันจะถูกยืดออกแล้วก็จะกลายเป็นวงรี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าวงรีเนี่ยนะครับซึ่งเกิดจากวงกลมเนี่ยนะครับมันจะมีสองรูปแบบนะครับก็คือ วงรีที่มองมาจากด้านบนนั่นนั่นเอากันเข้าไปนะครับอันนี้คือมองมาจากด้านบนซึ่งเราจะเรียนวันนี้แล้วอีกอันหนึ่งก็คือมองจากด้านข้าง อ่านะครับเดี๋ยวเราจะเรียนครั้งต่อไปนะวันนี้เอามองจากด้านบนก่อนงงใช่ไหมไม่ต้องงงนะครับเดี๋ยวครูพาทำนะครับแล้วเราต้องลงมือทำแล้วเราจะเข้าใจนะครับอืม ขั้นแรกนะครับนะ ก็จะเริ่มต้นจาก ครูจะไม่ทำวงกลมแล้วนะ วงกลมเนี่ยนักเรียนทำได้นะครับนะ โจทย์ก็คือวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนนะครับ วันนี้เราใช้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับมาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหน่วยเป็นเซนติเมตรอ่ะครูเติมให้ก็ได้นะครับนะ หกเซนนะครับนะ ดูนะครับเวลาเวลาเขียนกระดาษเนี่ย เวลาเขียนตัวหนังสือเนี่ยเราปลดกระดาษออกมาก่อนเนี่ยมันจะเขียนง่ายนะครับมันจะเขียนง่ายมากเลย อ่าอย่างเช่นเจ้าตัวเอียงเอียงแบบนี้นะครับครูก็เอียงเขียนได้เลยนะครับ ถ้านักเรียนยังติดกระดาษอยู่ที่โต๊ะอยู่เนี่ยนักเรียนต้องเอียงมือไปเขียนเนี่ยอาจจะลำบากนะครับตอนนี้เราเอียงกระดาษแล้วเรา เราสามารถปรับเขียนได้ตามเราสะดวกเลยเนาะนะครับอ่ะ เป็นหกเซนนะครับก็คือหนึ่งต่อหนึ่งเนาะนะ โอเคเริ่มเลยดีกว่าเดี๋ยวครูจะพาเขียนนะครับขั้นตอนเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งจะอยู่รูปข้างล่างนี้นะครับนะแล้วขั้นตอนเก็บรายละเอียดจะอยู่ข้างบนนะครับเอ่อมันดูเหมือนจะซับซ้อนนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วว่ายากเอ่อไม่ยากนะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับแค่ทำความเข้าใจโอเค เริ่มเลยสิ่งแรกที่อยากให้เรียนจำก็คือเราจะทำวงรีที่ ที่เกิดจากวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนติเมตรนะครับ วงรีตัวนี้เกิดจากวงกลมตัวนี้นะครับที่เกิดที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางหกเซนติเมตรอ่ะเริ่มเลยนะครับ อ่ะครูก็ติดกรอบกระดาษอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเคนะครับ ขั้นแรกนะครับ ปึ๊บอ่าปรับกล้องให้ดีหน่อยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ ครูเขียนเส้นตั้งขึ้นไปเส้นร่างนะครับนักเรียนมองเห็นไหมโอ้โหเบาจัง อ่าเดี๋ยวครูจะเพิ่มน้ำหนักมือลงไปนิดนึงนะครับ อ่าดีขึ้นนะครับนะ โอเคนะครับกลับมาละนะครับตั้งกล้องใหม่ละนะครับนะ ค่อนข้างมีอุปสรรคเยอะสักนิดหนึ่งนะครับนะโอเคเราเห็นเส้นล่างแล้วแล้วเนาะนะครับ เราเส้นล่างเส้นตั้งมานะครับเพื่ออะไรเพื่อที่เราจะเป็นแกนในการทำ เจ้า คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมที่เราขึ้นจากไอโซเมตริกนะครับนักเรียนจะเห็นว่ามันเปิดสามสิบองศาเหมือนกับไอโซเมตริกเลยนะครับอย่าลืมนะครับครูอธิบายไปแล้วว่าเจ้าวงรีเนี่ยคือวงกลมในรูปสามมิติที่เรียกว่าไอโซเมตริกนะครับก็คือถ้านักเรียนเขียนถ้านักเรียนเขียนวงกลมรูปวงกลมในไอโซเมตริกเนี่ยนะครับก็คือวงรีนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพอเป็นไอโซเมตริกนักเรียนก็จะต้องเปิดสามสิบโดยอัตโนมัตินะครับครูก็ตั้งเส้นหลักขึ้นมาก่อนนะครับ พอได้เส้นหลักมาแล้วนะครับครูก็ใส่เส้นนอนไปนะครับปึ๊บนะครับสั้นๆนิดเดียวตรงนี้นะครับนะแล้วครูก็เปิดฉากปรับมุมเนี่ยนะครับ adjust ขึ้นมาที่สามสิบองศานะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับนะ เปิดนะครับแล้วครูก็เขียนเลยนะครับเส้นร่างนะครับจากจุดตัดปึ๊บนะครับนะอาจจะหนักมือนิดนึงนะครับเดี๋ยวนักเรียนจะไม่เห็นนะโอเคนะครับไปทางซ้ายและขวานะครับนะ แบบนี้นะครับ ถามว่า ออกไปขนาดเท่าไหร่ล่ะ ก็เท่ากับเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมที่เราจะให้มันกลายเป็นวงรีนั่นเองจำได้ไหมครับ เส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางหกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกไปเท่าไหร่ครับ จากมุม ตอนนี้เปรียบเสมือนว่าอย่างนี้ครับ เราไม่ได้เขียนตรงนี้นะครับ เปรียบเสมือนว่าเราเขียนจุด A ตรงนี้นี่นี่คือจุด A ของเรานะครับนะคือคือ มันจะต้องเอียงแบบนี้ นะครับ เวลาเขียน isometric เนี่ยรูปแปลนเนี่ยนะครับ มันจะถูกเอียงแบบนี้นะครับ นี่คือจุด A ของเรานะครับ และด้านนี้ก็เป็น B นะครับนะ อันนี้ก็เป็น C นะครับ และอันนี้ก็เป็น D นะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าทบทวน isometric ให้เนาะ โอเค กลับมาที่ของเรานะครับ จาก A เนี่ยนะครับ เราออกไปทางขวาเฉียง สามสิบ องศานะครับ ไปเป็น B ที่กี่ขนาดเท่าไหร่ครับ หก เนาะ หก เซน ผมตั้งที่ สิบ ก็ต้องไปจบที่ สิบหก แบบนี้นะครับ นักเรียนดูนะครับ ผมวัดแค่นี้อันเดียวเลย นะครับ อ่ะ มองไม่เห็นใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขีดให้นะครับ ผมวัดแค่ หก อันเดียวนะครับ นักเรียนครับ แล้วผมก็ลาก ปึ๊บ มาตัดเส้นแกนตรงนี้ นะครับ ผมรู้ทันทีเลยว่ามันเป็นหกนะครับ นักเรียนจำได้ไหม มันเป็น เอ่อ มันเป็นเหมือนเป็นสูตรนะครับนะว่า เอ่อ ถ้ามันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับ ระยะเท่ากัน มันจะตัดเส้นแกนพอดีนะครับ อ่ะ ผมก็พลิกฉากปรับมุมนะครับ กลับมาอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ลากเส้นตัดแบบนี้ ถ้าถูกต้องทุกด้านจะต้องหกหมดใช่ไหมครับนะ อ่ะ เรามาวัดดูมันหกไหม โอเค อันนี้นะครับ เพื่อให้มันเห็นชัด ผมก็จะกลับ ไม้สเกลนะครับ เป็นไงครับ หกไหม หกใช่ไหมนะครับนะ หกนะครับ ด้านนี้นะครับ สิบ ก็ต้องจบที่ สิบหก เห็นไหมครับ สิบหก เพราะฉะนั้น นักเรียนจำไว้เลยนะครับ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมด้านเท่านะครับนะ นักเรียนวัดแค่อันเดียวพอนะครับ วัดออกมาหกนะครับ แล้วก็ลากไป ถ้ามันตัดเส้นแกนเมื่อไหร่ ก็แสดงว่าตรงนี้มันได้หกละนะครับ คราวนี้ผมจะแบ่งครึ่ง ผมจะทำยังไงล่ะ จะเราจะใช้ไม้สเกลเนี่ยนะครับ มาวัดหกแบ่งครึ่งก็คือสามได้ไหม ตอบเลยว่าได้ แต่เราใช้ทฤษฎีเส้นทแยงมุมก็ได้ครับ จากซ้ายไปขวา จากบนลงล่างนะครับ ตัดกัน บนลงล่างเรามีแล้วถูกไหมครับ เมื่อกี้เราเพิ่งลากจากซ้ายไปขวานะครับ ตัดกันที่จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับนะ เราใช้จุดศูนย์กลางตรงนี้นะครับนะ เป็นตัวแบ่งเลย แบ่งแบบนี้เลยครับ ปึ๊บ ถ้าถูกต้อง ซ้ายและขวาต้องได้สามเนาะ ใช่ไหมครับ อ่ะ ลองมาดูซินะครับ มั่วหรือเปล่า ชัวร์หรือมั่วนิ่มนะครับนะ ลองไปดูนะครับ สิ่งที่ได้คืออะไรครับ สาม สาม เห็นไหมครับนักเรียน นะครับ คิดว่าชัดเจนเนาะนะครับ สาม เพราะฉะนั้นเมื่อซ้ายเป็นแบบนี้ได้ ทางขวาก็ต้องเป็นแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่านักเรียนต้องรู้จักการบังคับใช้เครื่องมือของนักเรียนเนาะนะครับว่าเครื่องมือเนี่ยอย่างที่ครูบอกมันมีค่า error อยู่มันขยับได้อะไรได้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับอ่ะขั้นตอนถึงไหนละเดี๋ยวทบทวนก่อนเพราะว่านักเรียนต้องเขียนบรรยายให้ผมนะต้องเขียนบรรยายนะ ขั้นที่หนึ่งนะครับสร้างรูป สี่เหลี่ยมด้วยพื้นฐานความรู้ไอโซเมตริกนะครับสร้างเส้นแกนเส้นนอนแล้วก็เปิดองศาด้านละสามสิบ สามสิบนะครับสร้างเส้นสี่เหลี่ยมนะครับหกเซนติเมตรนะครับวัดออกไปหกเซนติเมตรแล้วก็ใช้ฉากปรับมุมสามสิบองศานะครับขีดเส้นกลับมาตัดเส้นแกนนะครับสร้างจนเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแบบนี้นะครับแล้วก็แบ่งด้วยทฤษฎีอย่างที่ผมบอกไปนะครับอืม ต่อมานะครับพอมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับตอนนี้เราถูกเราเราแบ่งเส้นระยะไปแล้วนะครับคือเนี่ยแบ่งแบ่งครึ่งของทุกด้านไปแล้วนะครับ ให้เราใช้นะครับ ดูดีๆนะครับ ให้เราใช้นะครับฉากปรับมุมของเราตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวครูจะซูมภาพกว้างนิดนึง แบบนี้นะครับนะตอนนี้ฉากปรับมุมกับไม้ทีเนี่ยมันตั้งกันอยู่แบบนี้นะมันหกสิบองศานะครับไปทางด้านซ้ายอ่ะโทษครับสามสิบองศาไปทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับนะจริงๆแล้วมันจะเรียกว่าคอต quadrant ที่ที่สี่เลยนะครับอยู่ซ้ายมือแต่เดี๋ยวมันจะงงเอาว่าเป็นด้านซ้ายนะครับไปเป็นด้านซ้ายแบบนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียน พลิกนะครับฉากปรับมุมแบบนี้ อ่าขึ้นมาตั้งแบบนี้นะครับนะ ตั้งตั้งเสร็จนะครับดูนะครับต้อง ต้องค้ำกับไม้ทีเสมอนะเพราะเราจะต้องพึ่งมันละเราต้องขีดเราต้องใช้มันนะครับแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ อ่าปรับลงมานะครับตามมาดูนะครับปรับลงมานะครับแบบนี้นะครับแล้วเอา เจ้า องศาที่เอียงขึ้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นเอ่อหกสิบนะครับเป็นหกสิบด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ให้มาสัมผัสกับจุดสตาร์ทของเรา อ่ะ กันงงนะครับผมให้ชื่อไว้เลยนะครับว่าจุด A จุด A อ่าเดี๋ยวผมเขียนก่อนนะครับ กันงงไว้นะครับ จุด A จุดตรงนี้นะครับ A นะครับนะ จุด A อ่า มาตั้งเส้นหกสิบองศาที่จุด A ลากไปไหนล่ะครับถ้านักเรียนทำถูกต้องนะครับมันจะมาตัดกับ เส้นที่เราแบ่งไว้ตรงนี้พอดี ตรงนี้ นึกออกไหมครับ ถ้ามันไม่ถูกนะครับถ้านักเรียนแบ่งไม่ถูกนะครับนะมันก็จะเฉียดเฉียดมันจะเฉียดเฉียดนะครับแต่ ครูคิดว่านักเรียนทำถูกแล้วกันแต่ถ้าทำไม่ถูกทำยังไงครับให้นักเรียนบังคับมันเลยครับดูนะครับอันนี้อันนี้ใช้เซตแบบใช้ฉากปรับมุมแบบอิสระนะครับนะ ไม่ได้ค้ำกับไม้ทีนะครับลากเลยลากเชื่อมเลยครับนี่ระหว่างจุด A นะครับมาถึงจุดแบ่งครึ่งตัวนี้นะครับลากแบบนี้เลยปึ๊บ สิ่งที่เราต้องการคืออะไรครับเราต้องการเส้นนี้ครับ ต้องการจุดนี้ นี่นะครับถ้าจุดอ้างอิงที่เขียนไว้ก็คือจุดหนึ่งกับจุดสอง โอเคป่ะนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าพอเราสร้างสี่เหลี่ยมนะครับนะเราจะได้จุด A อ่าเดี๋ยวผมเขียนบังคับก่อน จุด A จุด B นะครับ จุด C นะครับ จุด D แล้วเราก็จะได้จุดแบ่งครึ่งถูกไหมครับ จุดแบ่งครึ่งของแต่ละด้านนะครับนะ จุดแบ่งครึ่งของแต่ละด้าน เป็นอะไรบ้าง ดูตามตัวอย่าง ดูตามตัวอย่างไว้นะครับกอไก่ขอไข่คอควายงองูนะ อ่าเป็นจุด กอไก่ จุดขอไข่นะครับ จุดคอควายนะครับ จุดงองูนะครับนะแล้วเราลากเชื่อมจุด A กับจุดงองู จุด A กับจุดคอควายจะได้จุดอะไรครับ จุดอะไร จุดหนึ่งและจุดสองอ่า นะครับ ตอนนี้ได้จุดครบครบครูละนะครับ เหมือนครูละ พอได้จุดพวกนี้ครับ ตาแน วงเวียนพื้นหญ้านะครับ ต่อไปนะครับเราจะใช้วงเวียนเนี่ยเป็นตัวสร้างนะครับ เป็นตัวทำซะเป็นส่วนใหญ่ นักเรียนครับ ให้ใช้วงเวียนตามที่ครูบอกนะครับ นักเรียนจะได้ วงรีนะครับที่มี ที่มีหน้าตาดีก็แล้วกันนะครับนะที่มีหน้าตาดี แต่นักเรียนต้องใช้ตามที่ครูบอกนะโอเค ให้นักเรียนใช้จุด A เนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับนะเป็นจุดศูนย์กลางเอาแม่นๆเลยนะนะครับอ่ะผมบอกอีกนิดนึงตอนนักเรียนไปทำอ่ะนักเรียนไม่ต้องขยี้จุดแบบนี้นะคือที่ผมขยี้เนี่ยผมผมผมต้องการให้นักเรียนเห็นนะครับผมไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นหรือเปล่านะครับ อ้าวมาครับผมปักไปที่ จุด A แบบนี้นะครับนะแล้วผมก็เปิดวงเวียนไปที่งองูอ่านะครับพอดีมันได้กันพอดีเลย แล้วลองก่อนนะครับว่ามันมาสัมผัสคอควายป่ะนะครับนะผมลากแค่งองูกับคอควายนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ สัมผัสแล้วใช่ไหมครับ นะพอมันสัมผัสแล้วนะครับ ฮัลโหล ตอนนี้สัญญาณมันตัดไป โอเค นะครับแป๊บหนึ่ง เอาละครับ ตัดภาพกลับมาอีกครั้งนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สงสัยอุปกรณ์นี่คงจะแบบอ่อนล้าเต็มที่แล้วนะครับนะใช้งานหนัก อ่ะย้อนกลับมานะครับตอนนี้เราได้เส้นโค้งที่เกิดจาก รัศมี A กับงองูนะครับเริ่มต้นเขียนจากงองูไปถึงคอควาย โอเคป่ะในหลักการแล้วเนี่ย A ไปงองูสร้างเส้นโค้งมาคอควายมันก็เท่ากับอะไรครับ C มากอไก่แล้วก็สร้างเส้นโค้งมาเป็นขอไข่อ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูนะครับในหลักการมันควรจะเป็นแบบนี้แล้วก็สร้างไปได้แบบนี้เลยเพราะมันเท่ากันถูกไหมครับ จำได้ไหมเมื่อกี้ครูบอกว่าให้ทำตามครูนะครับหมายความว่าอะไรเราจะไม่ทำจาก C มากอไก่นะครับเราจะค่อยๆทำให้มันต่อกันถ้ามันถ้ามันต่อกันมันจะสวยกว่าทำทำแบบแบบแบบไขว้อันนั้นทำแบบไขว้เนี่ยมันเป็นเรื่องของทฤษฎีอะนะครับว่า ว่าเอององูเออโทษ A ไปงองูมันเท่ากับ C มากอไก่นะครับอันนี้มันทำได้ตามทฤษฎีทำได้ถ้าเรียนไปเขียนใน AutoCAD เขียนอะไรพวกนี้นักเรียนทำได้แต่ถ้าเกิดว่านักเรียนเขียนด้วยมือไม่แนะนำนะครับนะเราจะมาทำพอเราได้งองูเส้นส่วนโค้งงองูคอควายแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะมาต่อนะครับส่วนโค้งงองูมากอไก่ โดยการเอียงกลางรัศมีวงเวียนนะครับจากจุดหนึ่ง นะครับนักเรียนเห็นไหมจากจุดหนึ่งนะครับนะจากจุดหนึ่ง รัศมีหนึ่งกับงองูนะครับนะหนึ่งกับงองูนะครับนะ นะครับให้มันต่อเนื่องจากเส้นโค้งเมื่อกี้นะครับแล้วให้มันมาจบที่กอไก่ แบบนี้ นี่นะครับจะลักษณะได้แบบนี้นะครับอ่านะครับอ่าเดี๋ยวครูจะเน้นแล้วนะครับ ตอนใช้วงเวียนเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ชัดต้องขอโทษด้วยนะครับนี่เรียบร้อยนะครับนักเรียนพยายามคุมน้ำหนักนะครับ อ่าตอนนี้ได้แล้วนะครับงองูมากอไก่เรียบร้อยแล้วเราค่อยกลับไปที่อะไรครับ C นะครับ C กอไก่นะครับนะ อ่านะครับนะผมก็พยายามกางวงเวียนนะครับ อ่านะครับจับให้ได้กอไก่แล้วก็มาเล็งที่ขอไข่อ่าแบบนี้ได้นะครับผมก็เขียนเลยนะครับแบบนี้ นักเรียนจะได้ เส้นโค้งที่มันต่อเนื่องกันนะครับถ้านักเรียนทำแบบข้ามข้ามไปข้ามมาโอกาสที่ไม่ต่อเนื่องจะสูงและสุดท้ายเราทำยังไงครับก็ต้องเป็นสองกับอะไรครับ คอควายหรือขอไข่ อ่าก็ลองดูนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีจ่อมาแล้วนะครับอ่าผมผมเอาไปที่สองก่อนนะครับแล้วผมก็เลือกนะครับอ่าผมเลือกขอไข่ละกันนะครับผมก็ปรับวงเวียนนะครับ ให้กลางรัศมีขอไข่นะครับนะ ก่อนที่ผมจะวาดจริงนะครับผมก็มาทาบก่อนว่ามันเข้าคอควายไหมนะครับอ่าพอมันเท่านะครับผมก็ลงหนักเลย แบบนี้ เรียบร้อย ผมก็จะได้วงเวียน โทษ ผมก็จะได้วงรีนะครับ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับหกเซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางก็คือกอไก่ถึงคอควาย และขอไข่ถึงงองูคือหกเซนติเมตรนะครับ มาจากวงกลมรูปนี้ เห็นไหมครับ หกเท่ากัน อ่ะ ลองเช็คหกไหมนะครับ นะครับ ศูนย์นะครับ ก็ต้องจบที่หก เห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้ล่ะ หกไหมนะครับ หกเหมือนกันนะครับ กอไก่คอควาย นี่คือวิธีการสร้างวงเวียน เออโทษ วิธีการสร้างวงรีนะครับ ที่มีมุมมองจากด้านบนนะครับ ที่ที่มุมมองจากด้านบนนะครับ ว่าเราเนี่ย เราเนี่ยสร้างยังไง ใช้วิธีการอะไรทำนะครับ ตอนนี้นักเรียนทำได้แบบนี้แล้วนะครับ ผมสั่งการบ้านนะครับ ให้นักเรียนทำแบบนี้แบบใบนี้เลย นี่เจ้าใบนี้นะครับนะ มีวงกลมด้วยนะครับ แต่รูปนี้นะครับ รูปนี้ต้องอยู่ข้างบนนะครับ และรูปวงรีเนี่ยน่าจะต้องอยู่ข้างล่าง โดยที่ให้นักเรียนเขียนบรรยายด้วยนะครับ มีช่องว่าง นักเรียนไปจัดหน้ากระดาษเอาละกันนะครับ ครูจะไม่บอกว่ายังไงสวย นักเรียนอาจจะมีวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วขั้นตอนที่หนึ่งอาจจะอยู่ตรงนี้ ขั้นตอนวงรีอยู่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เขียนบรรยายตรงนี้ก็ได้นะครับนะ แล้วแต่นักเรียนลองใช้ไอเดีย แล้วก็ ลองใช้ วิธีการที่สรุปคำพูดนะครับ ว่าทำยังไง คนที่มาดูงานของนักเรียนถึงจะเข้าใจนะครับ ครูมาดูแล้ว เออ เข้าใจเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองทำดู เพราะว่าการสรุปใจความ การถ่ายทอดเป็นคุณลักษณะหนึ่งของผู้ที่จะเป็นนักออกแบบที่ดีนะครับนะ เราต้องคิดเองได้ สรุปข้อมูลเองได้ และถ่ายทอดได้ด้วย โอเคนะครับ ครูขอแค่นี้ก่อนนะ ส่วนเราจะไปประยุกต์ให้มันหน้าตาเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับนะในอนาคตนะครับ นักเรียนอาจจะต้องเขียนทรงกระบอกแก้วน้ำหรือกรวยนะครับ ก็เกิดจากวงวงวงรีที่เป็นด้านบน นี่นี่คือคำพูดที่เป็นวงรีด้านบนลักษณะการใช้งานนะครับนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันต้องมีวงรีด้านข้างอีกแน่ๆเลยนะครับ ก็เหมือนกับทรงกระบอกมันนอนอยู่เห็นไหมครับ แล้วถามว่าลงวงรีด้านข้างนี้เราจะเขียนยังไง เห็นไหมพอครูพลิกมันก็กลายเป็นด้านข้าง พอมาแบบนี้กลายเป็นด้านบน เห็นไหมครับ แสดงว่ามันต้องมีวิธีเขียนแหละนะครับนะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจนะครับ แล้วก็ ทำงานแผ่นนี้ก่อนนะครับ มาส่งครูก่อนนะครับ มาส่งครูก่อน แล้ว ครูจะพาทำงานชิ้นต่อๆไปว่านักเรียนน่ะมีความสามารถที่จะทำได้มากกว่าที่ตัวนักเรียนคิดนะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเดี๋ยวเราจะ พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ